กลายเป็นดราม่าหนักผ่านทางโซเชียลอีกแล้ว สำหรับปัญหายุ่งๆของครอบครัวสุขพิมาย ที่บรรดาภรรยาของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสกโลโซมีปัญหากันแล้ว ก็มาโพสต์ลงโลกออนไลน์ จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง ล่าสุด หนุ่มเสือลูกชายคนโตของเสกและการ ได้ออกมาโพสต์ระบาย ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า เรื่องหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ผมก็ได้ติดตาม ได้ตามข่าวมาเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง แต่อยากให้ทุกอย่างสงบลงจริงๆ โพสต์ด่าอะไรพวกนี้มันก็เยอะเกินไป ไม่ว่าใครจะโพสต์อะไร ก็อยากให้จบสักที มีปัญหาอะไรก็อยากให้คุยกันอย่างส่วนตัว ผมเจ็บไปเรื่อยๆ แต่ก็พยายาม ผมก็รู้ว่าพ่อเครียด ซึ่งยิ่งทำให้ผมเครียด หลายคนชอบบอกให้ผมเตือนแม่ ผมก็เคยคุยกับเขาหลายครั้ง แต่ก็รู้สึกว่าผมไม่มีพลังที่จะเปลี่ยนอะไรได้ และผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งกับเรื่องของเขา เรื่องนี้มันทำให้ผมคิดมาก มันมีหลายอย่าง แต่ไม่อยากพูดเพราะเป็นเรื่องส่วนตัว อยากบอกว่าความคิดผมกับแม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดา อีกอย่างหนึ่ง ช่วงนี้มีคนเข้ามาในเพจใน IG ผมแล้วก็มาด่าแม่ บางทีก็ส่งข้อความมาหาผมโดยตรง ผมก็งงว่าจะส่งมาหาผมทำไม ทำไมต้องเอาสิ่งพวกนี้มาให้ผม ถ้าไม่พอใจเขา เพจเขาก็มี ทำไมไม่ส่งถึงเขา อยากด่าเขาก็ได้ แต่ทำไมถึงต้องส่งมาที่ผม ผมก็เจ็บนะ เจ็บมาก แบบนี้ทำให้ผมไม่อยากอ่านคอมเมนต์ หรือคุยกับเพื่อนๆในนี้เลย พอโพสต์รูปสวยๆ ก็ยังมีคนเข้ามาด่า มาทำให้เครียด ผมยังรักพี่รักน้องรักแม่เหมือนเดิม มีอะไรก็คุยกันเองจบกันได้ไหม ปีนี้ก็มีดีเยอะ แต่มันมาจบแย่ๆแบบนี้ ปีหน้าผมอยากได้ความรัก ความสงบกลับมา เพราะมันเจ็บ ถ้าอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่อยากอยู่ในโลกใบนี้แล้วจริงๆ แต่ชีวิตมันต้องสู้ ผมรู้ว่าคนอื่นก็มีปัญหากันแย่กว่านี้เยอะ ผมขอให้ทุกคนสู้ต่อไปในปีหน้า และพ้นจากปัญหาทุกอย่างไปได้